ก่อนกินข้าวจ้ะ มันอีหยังล่ะ ต้มบักถั่วจ้ะ ถั่วที่ต้มไปเนี่ยมันจะเป็น มีฟักทอง มีถั่วแดง ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ปั่นร่วมกัน เราก็ได้เป็นน้ำแบบนี้มาก แต่ว่าแบบนี้ต้ม จะเก็บแช่ไว้ในตู้เย็นจ้ะ ในช่องฟรีซ ข่อยต้มหลายโพดไหม นั่งเก้าอี้ไว้ น้ำที่มันได้จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ สีแบบนี้ อันนี้เฮ็ดเป็นนมจ้ะ เอาไว้กิน อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก้นๆ มันก็จะเป็นเนื้อแน่จ้ะ เนื้อถั่วเนาะ วันนี้เรามากินข้าวกันนะคะ อันนี้ข่อยจะแบ่งใส่ถ้วยนิดหน่อยจั่งซี้จ้ะ แช่ไว้ ถ้าตอนแลงบ่อยากกินข้าวกะ เอานมเทลง หรือน้ำกะทิเทลงก็กินกันแล้ว ถ้ากินหนักยามมื้อแลงแล้วมันก็จะอ้วน นางรู้สึกว่านางเริ่มอ้วนแล้ว นางก็เลยกินแบบนี้ เพิ่งรู้สึกตัวก็สายเกินไป <laughs> แม่นบ่ล่ะ วันนี้เราทำอะไรคะ อันนี้มันคือ ขั่วไข่ ผัดไข่ ใส่ฟักทองเลยจ้ะ แล้วก็ใส่กะหล่ำ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ต้นหอมผักชี กินพออิ่มเด้อ อันนี้ก็จะส้มตำของโปรดนางส้มตำ มากินเลยจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่าง ส้มตำอันนี้ของโปรด ขาดไม่ได้เนาะ หวานดี ฟักทองมันหวานเนาะ หวานหวานมันมัน ตัดกำลังไปแล้ว กินนมไปแก้วหนึ่งก็จะได้กินได้หน่อย ถ้ากินนมจากถั่วมันก็ มันจะกินข้าวได้น้อยจ้ะ เพราะว่ามันอิ่ม มันอิ่มเร็ว มาทักทายกันทุกวันนะคะ เลิฟๆ จิ้มเราที่นี่ กล่องข้าวน้อยกว่าใจ กินนมตัดกำลังตัวเองไป ใครก็จะกินได้หน่อยเด้อ อันนี้ กินเราบ่กินเขาก็ได้ถ้าให้ต้องสิ กินแต่นม มันจะบ่หิวเขาจ้ะ บ่ค่อยหิว เฮ็ดแบบนี้แช่ฟรีซไว้ตักมากินเท่าละถ้วยน้อยๆตอนเย็น ก่อนเข้านอน ถ้านักตอนเย็นทุกมื้อ ข้อยก็ปึ้งออกปึ้งออกคือกันนะ <laughs> นี่แบบปึ้งออกปึ้งออก จะเป็นอึ้งเผาอันนี้นะปึ้งออกปึ้งออก มีห่วงยางอยู่แอวเลย เมื่อนางมีห่วงยาง นางก็หันหาตัวช่วยอ่ะ นี่ไผเป็นเครื่องหอยบ่ ตัวไข่ใส่บักอือเนี่ยแซ่บๆเนาะ มันจะหวาน เป็นหวานๆมันๆเนาะ น้ำถั่ว อันนี้มันจะเป็นก้นถั่วจ้ะมันก็จะเนื้อมันก็จะเข้มข้นเนาะ เนื้อเข้มข้น มันก็แซ่บๆกว่าหมู่ <laughs> มีเนื้อเข้มข้นนำนะ บ๊ายบาย love ๆ